เครื่องตัดหญ้าสี่ล้อเข็น RAPTER รุ่น B ศูนย์ สี่ เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ซีซี เกียร์บริเวณด้ามจับสะดวกสบายใช้งานง่าย สตาร์ทง่าย ประหยัดแรง ปรับระดับการตัดได้ แปด ระดับ ขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง มีระบบเดินเอง ประหยัดแรงกว่า ง่ายต่อการใช้งาน ความยาวใบตัด สิบแปด นิ้ว เครื่องตัดหญ้า RAPTER B ศูนย์ สี่ สตาร์ทง่าย ทนทาน ประหยัดน้ำมัน